สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว แอร์ Candy นะครับ ตัวนี้ เก้าพัน BTU นะครับ Inverter นะครับ แอร์ Candy นะครับ เป็นแบรนด์เดียวกับ Haier นะครับ อย่างกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือดีไซน์จะเหมือนกันเปียบเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ค่า เอส อี อาร์ นะครับ ก็จะต่ำนะครับ ค่าต่ำกับค่าสูงนะครับ จะมีผลกับการกินไฟนะครับ อย่างของ Carrier ที่ผมติดที่บ้านอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่านะครับ ตัวนั้นก็จะประหยัดไฟกว่านะครับ เดี๋ยวขึ้น nameplate ให้ดูนะครับว่าต่างกันแค่ไหนนะครับ ครับ จาก nameplate ที่เห็นนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น nameplate ของ Air Carrier หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับ และด้านขวานะครับจะเป็น nameplate ของ แอร์ Candy นะครับ เก้าพัน BTU นะครับ ซึ่งจะมองเห็นได้ว่านะครับ ในขณะที่ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับ กินกระแสสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดแปดห้า แอมป์นะครับ แต่ แอร์ Candy นะครับจะกินกระแสสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งจะเห็นความต่างนะครับ เมื่อ เก้าพัน กับ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดแปดห้า แอมป์นะครับ เก้าพัน BTU อยู่ที่ หกจุดห้า แอมป์ก็จะแสดงให้เห็นได้ว่านะครับ เก้าพัน BTU กินกระแสมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ของ Carrier นะครับ นี่คือความต่างนะครับของค่า เอส อี อี อาร์ นะครับ ก็จะสรุปได้ว่านะครับ การที่เราจ่ายค่าแอร์แพงขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ค่า เอส อี อาร์ ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เห็นว่าจ่ายแพงแต่ค่าไฟถูกลง กับซื้อแอร์ราคาถูกนะครับ แต่ค่าไฟไม่ได้ไม่ได้แบบสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าประหยัดน้อยลงนะครับ
สำหรับโหมดการทำงานนะครับของแอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ Self Clean นะครับ เป็นระบบการล้างทำความสะอาดคอยล์เย็นนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ก็แนะนำว่าอย่างน้อย สอง อาทิตย์นะครับ ก็กด หนึ่ง ครั้งก็ได้ครับ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการทำความสะอาดนะครับ ก็สำหรับโหมดนี้นะครับ ก็จะช่วยให้การล้างแอร์ในปกตินะครับ ช้าลงนะครับ ปกติก็คือประมาณปีละ สอง ครั้ง แต่ถ้าใช้โหมดนี้ก็อาจจะปีละครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานของแต่ละคนนะครับ บางบ้านฝุ่นเยอะนะครับ ก็ต้องล้างบ่อยๆนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ โหมด Sleep อันนี้นะครับ โหมดนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ก่อนคือก่อนนอนนะครับ สมมุติเราตั้งไว้ ยี่สิบห้า องศานะครับ เมื่อใช้งานโหมด Sleep นะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากโหมด Sleep ทำงานนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบหก องศานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับ จนกว่าจะเช้านะครับ ต่อไปนะครับเป็นเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบก็ทำให้ห้องเย็นเร็วนะครับ โหมด quiet ก็ทำงานได้เงียบดีครับ เดี๋ยวเราไปดูนอกบ้านกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ทำงานค่อนข้างเงียบนะครับ ก็ดีกว่าตัวเดิมหน่อยนึง เพราะตัวเดิมเสียงดังมากครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวครั้งแรกนะครับ หากติดขัดตรงไหนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ